ที่ตรมร้าวใจ ลม คืนคมสุดฝืนบรรเทา เพราะศักดินา ฐานันดรตัวเดียว ที่ขับเคี่ยวขัดขวางแยกทางรักเรา ต้องสูญเสียคนรักไปให้เขา แต่โอ้ อกเรา รับเอาแต่ความระทม ยิ่งตกดึก แรงนึกยิ่งกวนป่วนจิตเขาคงสนิท แนบเนื้อนวลน้องเชยชม
ช่างคิด ไว้ไกล กลัวต้องเสียใจและเสียเธอ
รวมเพลงฮิตเพลงดัง
ไม่รังเกียจเลยเรื่องเคยผ่านมาให้สัญญาก็ได้ถึงมีลูกติดไม่ผิดตรงไหนขอรักแม่ไม้ดีกว่า
น่าจะโกหกนะ <laughs> คือเรื่องของเรื่องคือทุกคนก็
หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลงเท้าย้อนผู้บ่าวยมราชใจเหี้ยม อายบ่จำเลยบ่สัญญา และน้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ้ยสร้างมามีเสีย
ได้สำหรับ ผู้ฟังที่อยู่แถวจังหวัดนนท์ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่นะครับ เป็นเรียกว่าอีกเส้นทางที่จะ
คิดแล้วเหลือระบมข่มใจไม่ไหวแล้วเอ่ย
อันนี้ที่พี่จัดคือเรือสมัยใหม่
คือท่าอากาศยานไทยที่พร้อมสร้างความประทับใจให้คนทั้งโลกตลอดไป บริษัทท่าอากาศยาน
เราเดินทางผ่านวันเวลา หยดน้ำตาที่มันไหลไป คงไม่คืนมา ที่เหลืออยู่ในวันนี้ มีเพียงแค่เงา
จะมี พูดถึงศุกร์เสาร์เนี่ยอาทิตย์ด้วย มักจะมีนักดนตรี
รับผิดชอบของศูนย์บรรเทาสาธารณภัย
มีทุกแนว
ก็ไม่มีความหมายก็ไม่มีความหมายทับถ้อยคำที่เธอย้ำกันมาก็ไม่มีความหมายก็ไม่มีความหมายย้ำตัวเองไม่เสียเวลาเธอไม่เคยจะรักเธอไม่เคยจะรักแม้ทุกคำเธอจะย้ำเพียงใดมันก็เพียงเท่านั้นมันก็เพียงเท่านั้นรักเกินไปก็จะเสียน้ำตา
เต็มใจเป็นเมียน้อยก็นอนห้องแอร์สุขแท้ๆเลยแม่คุณ เราเมาหัวมุนนอนเต็มบ้านน้อยมันไกลกันโคแม่ต้องโตนั้นเลิศลอยเราเหมือนหิ่งห้อยคอยแสงแรงไม่มี โอ้ยยิ่งเมายิ่งฝันเห็นเธอนุ่งสั้นอวบอันเซ็กซี่เห็นขาขาวๆเหมือนกับน้ำเหล้าในขวดยกขึ้นมาดวด
ซึมเศร้าเพราะสามีเพราะลูกตาย เจ็บกาย
มันจะแข่งกันเองภายในขั้ว คือขั้วรัฐบาลปัจจุบันหรือขั้ว
ปวดหัวตื่นมาปวดหัวตื่น
บูรณะหรือว่า
อ้าว ชิบหายแล้วทำไมตอนแรกคิดว่า เกิดสงครามจะต้องตุนเงินดอลลาร์อ้าว
ย่างกลายเข้ามา มาแล้ว ต่อสู้กันมายาวนาน
หนักบ่ท้อ เหนื่อยน้องก็ บ่แค ขอเพียงแต่ได้หยุดดูแล ได้ทำดีต่อ
ไขมันมีคอเลสเตอรอลอยู่ในร่างกายเรามากเกินไป นะครับ นี่ฮะเราจะรับประทานอาหารอะไรต่างๆ ก็ต้องดูแลกัน
คะแต่ว่ายังคงเคลื่อนตัวต่อเนื่องตามกันมาได้เรื่อยๆนะคะ ยังไม่ถึงกับว่า
بأي ذنب قتلت ทารกที่ถูกฝังทั้งเป็นเนี่ย จะถูกถามในวันกิยามะฮ์
รัฐบาล
ที่ดูแลเนี่ยนะพื้นที่ชายแดนเนี่ยแม่ทัพภาค2
All the time I've been alone, show me the way. Let me hear, let me home, run through that door straight to you. You're my love, my life, my beginning. It's you. Someone needs to come and pinch me now. I just can't believe what I have found standing here by me.
ต้องเสียเธอไป อย่ามา
ผลสุดท้ายอันเดียวกัน อันนี้จึงจะเป็น
ดอกไม้ที่เคยหอมฟุ้งหน้าบ้าน วันนี้กลิ่นเดิมอยู่ไหน บรรยากาศดูไม่สดใส เอาเสียเลย อย่าปล่อยให้ค้างคา
ชีวิตรายวัน อยู่กับงานปัญหามากมาย หากบ่มีแรงใจ จากอ้ายคงท้อไปนาน จิตใจไว้ วัน ยามอ้ายนั้นเงียบไป
พักชวนพินน่าเชยชิดชม
แม้ได้สมดังใจนึกปอง
ที่คอยประคองเฝ้าแต่จะปองแอบนาง
หวังเคียงครองได้เพียงน้องนวล
รักชื่นชวนยั่วยวนพะวง
Flex 104.5
ความหมายมันคืออย่างนั้น นี่อย่างเงี้ย เราต้องหัด
By the new number hit music station.
แล้วถึงจะเติมน้ำแล้วเดือดเสร็จแล้วถึงจะปรุงรสชาติ อันนี้เขาเรียกว่าแกงจืด
ในเชฟอะไรเข้มข้นถึงใจใช้เขย่าจะคลุกจะโรยก็อร่อยถูกใจที่ไว้วางใจของ
ย